สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อนางสาวแคทรียา พันธุ์เหม เลขที่ ศูนย์สี่
คุณครูชื่อนางสาวนาตยา ฟองมาศเลขที่ สิบสาม ค่ะ
คุณครูชื่อภิชชานิการ์ ปลิดทุกข์ภัยเลขที่ หนึ่งเก้า ค่ะ
คุณครูชื่อวราทิพย์ เสนคง เลขที่ สิบสี่ ค่ะ
คุณครูชื่อนางสาว Oraphan Rodchan เลขที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ
นี้นะคะคุณครูจะมาเวิร์กช็อปให้ผู้ปกครองฟังในหัวข้อเด็กไทยอยู่ในอันตรายแค่ไหนจากฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ค่ะ ขอเชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
การใช้ชีวิตท่ามกลางฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า อย่างทุกวันเป็นการเสี่ยงภัยต่อสุขภาพของทุกคนทุกคนทุกช่วงวัย โดยเฉพาะเด็กเล็กที่การต้านทานมลพิษของระบบทางเดินหายใจและระบบภูมิคุ้มกันยังพัฒนาไม่เต็มที่ ระดับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เพิ่มสูงขึ้นในปัจจุบันส่งผลกระทบต่อสุขภาพของเด็ก โดยเฉพาะเด็กเล็กที่มีอายุต่ำกว่า ห้า ปี จะได้รับผลกระทบมากเป็นพิเป็นพิเศษ เนื่องจากตามธรรมชาติแล้วเด็กเล็กจะมีอัตราการหายใจที่เร็วกว่าผู้ใหญ่ ทำให้ร่างกายของพวกเขาได้รับมลพิษในปริมาณมาก ส่งผลกระทบต่อสุขภาพทั้งในระยะสั้นและระยะยาวค่ะ
เด็กเล็กเสี่ยงพิษจากฝุ่นสะสม โรงเรียนและพ่อแม่จะต้องรู้เท่าทันและป้องกันให้ถูกต้องค่ะ การวิเคราะห์ของผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพเด็กสรุปว่าจากฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่ส่งผลกับเด็กเล็กโดยตรง แบ่งออกได้เป็น สาม กลุ่ม คือ กลุ่มที่หนึ่งนะคะ ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ทำให้เกิดอาการเฉียบพลัน แสบตา แสบจมูก ระคายผิว แน่นหน้าอก หอบหืด ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า โดยเฉพาะสำหรับเด็กที่มีภูมิแพ้และหอบหืดเป็นโรคประจำตัว จะไวมากต่อการถูกกระตุ้นโดยฝุ่นค่ะ สอง เสี่ยงต่อโรคทางเดินหายใจและโรคหลอดเลือดหัวใจ การที่ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เข้าไปสะสมในร่างกายเด็กอย่างต่อเนื่องยาวนาน ย่อมส่งผลให้เด็กมีสมรรถภาพทางปอดลดลงค่ะ ข้อ สาม มีปัญหาสมาธิสั้น ไอ คิว ต่ำ พัฒนาการช้า และสมองเสียหายค่ะ ฝุ่นจะถูกดูดซึมเข้าไปในกระแสเลือด เข้าสู่ระบบประสาท และสมอง ส่งผลให้เซลล์สมองถูกทำลายค่ะ
ต่อไปนะคะจะเป็นแนวทางสำหรับศูนย์เด็กเล็กและโรงเรียนเด็กปฐมวัยค่ะ ระยะสั้นนะคะคือ หนึ่ง หลีกเลี่ยงให้เด็กทำกิจกรรม ในที่โล่งเช่น กิจกรรมหน้าเสาธง กิจกรรมกลางแจ้ง หรือการออกกำลังกายค่ะ
สอง งดกิจกรรมที่ทำให้เกิดฝุ่นควันในบริเวณโรงเรียนเช่น เผาใบไม้ เผาขยะ สาม ขอความร่วมมือจากผู้ปกครองให้จอดรถนอกโโรงเรียนและดับเครื่องยนต์และขณะจอดรถทั้งในและนอกอาคาร สี่ ติดตามข้อมูลข่าวสาร และสถานการณ์ฝุ่นทุกวันค่ะ ห้า ควรดูแลเด็กที่มีโรคประจำตัวอย่างใกล้ชิด หากมีอาการผิดปกติควรรีบพบแพทย์ทันที หก จัดหาหน้ากากอนามัยที่ป้องกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ค่ะ เจ็ด ปิดประตูหน้าต่างให้มิดชิดเพื่อป้องกันฝุ่น แปด ขอความร่วมมือจากร้านค้าที่มีแหล่งกำเนิดฝุ่นควันโดยรอบโรงเรียน เช่น หากจำหน่ายอาหารปิ้งย่างก็ให้ใช้เตาไร้ควัน ส่วนระยะยาวนะคะ คือโรงเรียนควรปลูกต้นไม้บริเวณรอบๆอาคารเพื่อดักฝุ่นละอองและ ลดมลพิษอากาศค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะคือแนวทางสำหรับผู้ปกครองค่ะ หนึ่งนะคะ จัดหาหน้ากากอนามัยที่ป้องกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า สำหรับเด็กไว้ที่บ้าน สวมหน้ากากอนามัย เมื่อให้เด็กเมื่อต้องออกจากบ้านค่ะ สอง หลีกเลี่ยงหรืองดพาบุตรหลานไปทำกิจกรรมกลางแจ้งในวันที่ค่าฝุ่นสูง หากจำเป็นให้ใส่หน้ากากอนามัยป้องกัน โดยผู้ปกครองควรใช้แอปพลิเคชัน เช่น Air Vision หรือ Air โฟร์ ไทย ตรวจสอบปริมาณฝุ่นก่อนออกจากบ้าน ว่าปลอดภัยที่จะพาลูกไปหรือไม่ สาม นะคะ สังเกตการพาลูกหลาน หากมีอาการไอจาม ผิดปกติ น้ำมูกไหล หายใจลำบาก ให้รีบไปพบแพทย์ทันที สี่ ติดตามข้อมูลข่าวสาร และสถานการณ์ฝุ่นประจำวัน เพื่อสื่อสารกับทางโรงเรียน ผู้ปกครองควรบอกกับโรงเรียนได้ว่าขอให้เด็กงดกิจกรรมกลางแจ้งในช่วงเวลาที่ค่าฝุ่นสูงเกินมาตรฐานค่ะ ห้า เสริมวิตามินให้บุตรหลาน คำแนะนำจากยูนิเซฟ คือให้รับประทานอาหาร หรือเครื่องดื่มที่มีวิตามินซี วิตามินอี สารต้านอนุมูลอิสระ และโอเมก้าสามให้มากขึ้นค่ะ
ต่อมานะคะจะเป็นกิจกรรมที่คุณครูเนี่ยนำมาแนะนำให้ผู้ปกครองนำไปใช้ที่บ้านนะคะ ข้อแรกนะคะคือการทำความสะอาดห้องโดยใช้ผ้าชุบน้ำหมาดๆค่ะ เช็ดตามบริเวณต่างๆเป็นประจำ ไม่ควรใช้ไม้กวาดหรือเครื่องดูดฝุ่นนะคะ เพราะจะทำให้ฝุ่นฟุ้งกระจายไปทั่วค่ะ ต่อมานะคะข้อสองควรลดกิจกรรมที่ก่อให้เกิดฝุ่นหรือควันรอบบ้าน เช่นเผาเศษวัสดุทางการเกษตรหรือจุดเทียนจุดธูปค่ะ ต่อมานะคะข้อสามสำหรับห้องที่มีเครื่องปรับอากาศเนี่ยควรทำความสะอาดแผ่นกรองอากาศทุกเดือนและเครื่องปรับอากาศอย่างน้อยหกเดือนต่อครั้งค่ะ ข้อสี่นะคะปิดประตูหน้าต่างให้มิดชิดเพื่อลดฝุ่นในห้องและอาจใช้เครื่องฟอกอากาศที่มีขนาดเหมาะสมเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการลดฝุ่นในห้องค่ะ ค่ะวันนี้คุณครูนะคะก็ต้องขอขอบคุณผู้ปกครองที่ให้ความร่วมมือนะคะแล้วก็พวกเราก็ขอจบเวิร์กช็อปไว้เพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ